สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Garry's Mod กับตัวละคร The Amazing Digital Circus กันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสร้างโรงละครสัตว์ให้กับเหล่าตัวละครของ The Amazing Digital Circus กันนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มสร้างกันเลยยาฮูเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวละครตัวแรกเนี่ยเขาก็คือพี่เคน
อ้าวเรียกพี่เคนเหรอ
เฮ้ยพี่เคนใส่ฟันปลอมตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ยังพี่เคนยังไม่ได้ใส่ฟันปลอมมันมีลูกกระตาด้วย
พี่เคนเป็นหัวหน้านักมายากลเหรอ ยังไม่มีโรงละครสัตว์เป็นของตัวเองเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เขาจะสร้างให้พี่เคนเองเนาะ โอ้โหลีลาเหลือไล
อุ้ยน่ารักจึงดูท่าวิ่งเขาดิ
เขากำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ใช่ปะ แล้วตัวที่สองก็คือแกงเกอร์ ตัวนี้จะคล้ายๆกับหน้ากากลวดเดินได้หรือว่าหน้ากากริบบิ้นเดินได้นะ
น่ากลัวอ้อมเจอตอนกลางคืนนี่พี่เคนวิ่งคนแรกเลยนะแบบเนี้ย
อ่ะเขาปกติต้องมีลูกตากับปากไม่ใช่หรอ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็คือกระต่ายแจ็ค กระต่ายแจ็คสุดเกรียน โอ้โห นายเกรียนถึงไหนเนี่ย โอ้มาถึงก็จะยกปืนยิงกันเลยเหรอ
ดูท่าก็รู้เลยว่าต้องเกรียนแน่ๆเลย
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นคิงเกอร์ค่ะ ราชาผู้ยืนยาวของเรา โอ้โห ดูชุดคลุมของเขาสิกินขาดเลยนะ
อ้าวสวัสดีครับคิงเกอร์วันนี้ล็อกเกอร์ปะครับ
ทำไมเขาไม่มีแขนเขามีแต่ถุงมือเหรอ แล้วก็นางเอกตัวหลักของเรื่องค่ะ Pomni Pomni นี่เหมือนเขาเลยนะ
ว้าว
ตอนนี้เขา costume เป็นตัว Pomni อยู่นะ
น่ารักจุงเบยดูท่าวิ่งสิไปนู่นแล้ว
แต่งเป็นชุดตัวตลกด้วยนะ แล้วก็รากาท่าค่ะ สาวน้อยตุ๊กตาน่ารักของเราค่ะ อุ้ยดูดิดูชุดของน้องรากาท่าดีน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นตุ๊กตาไหมพรมเนาะ อุ้ยน่ารักน่ารักชุดน้องก็ปุปุปะปานิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไร น่ารักในเวอร์ชั่นของน้องนี่แหละ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะก็คือซูเบอร์ค่ะ
อ๋อหออะไรบ้างอะเนี่ย
เอิมนายทำมาจากอะไรฟองน้ำมาเปล่า
มันคือการผสมผสานของทุกอย่างในอย่างลงตัว
แต่ว่าน้องสีสันพาสเทลดีนะฮึมน้องทำท่าจะจู่โจมเราตลอดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวปล่อยให้น้องๆเขาเดินเล่นกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างโรงละครสัตว์ให้กับน้องเขาดีกว่าเนาะ เราเลือกบริเวณพื้นที่ตรงนี้ดีกว่า เรากะว่าจะสร้างเป็นโรงละครสัตว์ขนาดกลางนะคะ แล้วก็จะเอาพุ่มไม้เนี่ย วางเป็นทรงกลมๆไปก่อนเนาะ เราจะใช้เป็นบล็อกไมค์ครับก็แล้วกัน อาจจะวางแบบกลมๆเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ อันนี้เราวางเป็นกรอบไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นกรอบกำแพงไว้ก่อนเนาะ
ข้างในยังมีโชว์กายกรรมหวาดเสียวด้วยได้เปล่าเอาแบบโชว์ไฟลุกอ่ะ
อ๋อ มีโชว์ลอดห่วงไฟอยู่นะ
จริงดิ
ใช่ แต่ว่าต้องรอสร้างให้เสร็จก่อนนะ เขากะว่าจะเอา Pomni เนี่ยไปเดินลอดห่วงไฟนะ
นั่นไง Pomni หันควับเลย
<laughs> อันน่า Pomni ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ว้าวเริ่มกลมแล้วโอ้โหเบลเลอร์เลย
ก็ต้องใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่าจะวางของกินแล้วก็จะขายของกินไว้ข้างหน้าโรงละครสัตว์ของเราด้วยแหละ
พอข้างในเนี่ยของอย่างเยอะบอกเลย
โรงละครสัตว์อะไรไม่เห็นมีสัตว์สักตัว
มีอ้อมไงหนึ่งตัว
<laughs> แต่ว่ามีของเล่นแน่นอนนะ ของเล่นกับของกินแล้วก็จะมีเครื่องเล่นด้วยนะ ส่วนกำแพงของโรงละครสัตว์ของเราเนี่ยเราจะเลือกเป็นบล็อกขนแกะนะคะ บล็อกขนแกะเนี่ยก็จะมีทั้งสีขาวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ที่เราจะเลือกสร้างในวันนี้นะ
มาแต่ว่าเราเราสีอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเลยน้ำเงินหรือแดงดีอะ
ตอนนี้กำลังวางสีขาวอยู่เรากะว่าจะเลือกสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยอย่างละครึ่งนะคะ
อ้าวเฮ้ยเลือกไม่ถูกก็เอาทั้งคู่เลยนะ
แบ่งๆกันไปนะ ใช่ รักพี่เสียดายน้องนะเลือกไม่ถูก เพราะว่าสีแดงก็สวย สีน้ำเงินก็สวย แต่ว่าจะต้องวางสับวางกับสีขาวนะคะ แต่เราจะวางสีน้ำเงินก่อนนะ
คำนวณดีๆนะอ้อมบล็อกเรามีวันหมดด้วยนะหมดแล้วงานงอกเลยนะ
มันมี limit บล็อกด้วยนะ ว่าวางได้ไม่เกินกี่บล็อกอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแบบว่า
งานหยาบไปนะ
ถ้าสร้างใหญ่เกินไปก็คงจะวางได้ไม่เยอะเนาะ
โอ้ตอนแรกพี่เคนว่าจะสร้างคอนโดซะหน่อยอ่ะ
โอ้โห คอนโดเลยเหรอ ถ้างั้นคงจะต้องไปสร้างใน Minecraft จริงๆแล้วละมั้ง ตอนนี้เราก็ใช้บล็อกขนแกะสีแดงวางสลับกับสีขาวแล้วนะคะ เราแบ่งครึ่งคนละสีกันแล้วกันนะ เอาเช่ไหนดูดิ ว่ากำแพงของโรงละครสัตว์เราเสร็จแล้วค่ะ เอาสูงประมาณนี้ก็แล้วกัน ไม่สูงมากจนเกินไปเนาะ
ว้าวกลมดิกเลย
แล้วก็ต่อไปเราจะเลือกเป็นในส่วนของเพดานนะคะ เราใช้เป็นบล็อกไม้แผ่นก็แล้วกันเนาะ เราจะใช้พวกบล็อกไม้แผ่นเนี่ยทำเป็นเพดานห้องนะคะ เราก็จะสร้างในลักษณะคล้ายๆกับกระโจมนะคะ หรือว่าโดมอะเนาะ
หรือว่าเราจะให้คนขึ้นไปนั่งอยู่ชั้นสองก็ได้นะเหมือนที่ชมอัศจรรย์ชั้นสอง
ขนาดนั้นเลย มันจะไม่แหลกใช่เปล่า
ลูกค้าเยอะบอกเลย
ลูกค้าเยอะนี่คืออะไร ลูกค้าแถวบ้านหรือว่าตัวเราสองคน <laughs> อันน่าเราเปิดขายฟรีนะ
เจ๊งแน่นอน
สามารถมาเอาบัตรฟรีก่อนเข้าโรงละครสัตว์เราได้เลย
ยังไม่ทันเริ่มก็เจ๊งอะนะ <laughs> แจกฟรีหมดแล้วไม่เก็บตังค์ด้วย
<laughs> แล้วก็ต้องแจกฟรีดิ ถ้าเราขายเราก็ไม่น่าจะมีคนมาอุดหนุนเราหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่มีชื่อเสียงไง โอเค อันนี้ทำเป็นเพดานชั้นสองนะคะ ทำคล้ายๆกับที่นั่งอัศจรรย์ชั้นสองอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้เราจะตกแต่งขอบด้านหน้าออกมานิดหน่อยนะคะ เป็นคล้ายๆกับขอบหลังคาก็แล้วกันเนาะ ทำให้มันยื่นออกมาแบบนี้นิดหน่อยนะ จะได้ดูเหมือนกับว่ามีกันศาสตร์นะคะ วางรอบๆให้หมดเลยเนาะ
ว้าว เริ่มเหมือนแล้วนะตอนนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าบล็อกเนี่ยมันจะวางได้เยอะสักแค่ไหนอะนะ
ถ้าไม่พอใช่ไหมเราก็จินตนาการว่าข้างบนน่ะมันเป็นหลังคาล่องหน
โอ้โห ถ้าฝนตกนี่ก็เปียกหมดเลยนะ
ไม่น่าเหลือ
เราควรจะมีหลังคาเพราะว่าจะสร้างแบบกระโจมใช่ไหม จะสร้างแบบพวกโดมหรือว่ากระโจมเนี่ยมันควรจะมีหลังคาที่เป็นแบบกรวยอะเนาะ มันจะต้องสร้างเป็นทรงแหลมๆขึ้นไปอะนะ โอเค ตอนนี้วางสีน้ำเงินสลับกันแบบนี้นะคะ วางไปวางไปวางไป วิพอดีเลยเราสร้างอยู่ริมน้ำพอดีเลยนะเนี่ย อืม แสดงเสร็จก็ว่ายน้ำกลับบ้านต่อเลยนะ
อาจี
เพราะว่าไม่มีเรือ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเริ่มสร้างหลังคานะคะ เป็นรูปทรงกรวยแหลมๆขึ้นไปข้างบนนะเนาะ
เราจะว่ายน้ำเพราะเราเช็ดค่าตั๋วใช่เปล่าไม่มีโชว์นะวันนี้ <laughs> ปิดกิจการ
<laughs> ยังไม่ทันเปิดเลยจะปิดแล้วเหรอ อันนี้ก็สร้างเพดานนะคะ ปิดตรงนี้ก่อน ไม่น่าจะมืดนะ โอเคตอนนี้ต้องปิดเพดานตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ
อ่ะสูงๆนะเอาแบบมีแบบที่จำด้วย
อ๋ออันนี้ก็สูงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีชั้นสองนะคะก็จะคล้ายกับการลอดห่วงไฟอะเนาะแล้วก็ข้างบนสุดค่ะก็จะสร้างเป็นทรงกรวยแหลมๆนะคะเป็นทรงสูงอะเนาะเราจะใช้เป็นขนแกะสีขาวนะคะวางรอบๆแบบนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะวางสลับสีกันเลยค่ะระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะแต่เราจะค่อยๆวาง turn ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ turn ขึ้นไปให้มันแหลมๆขึ้นนะคะแบบนี้นะแล้วก็ปักเสาธงไว้ตรงกลางด้วย
ว่ามีธงด้วย
เราจะมีธงด้วย
ก็เป็นงานละครสัตว์จะไม่มีธงได้ยังไงของมันคู่กัน
ใช่งานละครสัตว์นะคะจะมีธงพิ้วไหวอะเนาะ
แล้วของเราพิ้วไหมเนี่ย
แข็งทื่อเลยแต่ว่ามองแต่ไกลก็เห็นว่าเป็นธงนะเนี่ยเราทำธงเป็นโทนสีฟ้ากับสีขาวใช่ไหมฟึบนี่บนยอดสุดเนี่ยวางเป็นบล็อกสีแดงก็แล้วกันแล้วก็ใส่รั้วนิดหน่อยนะให้มันดูเหมือนกับว่าชั้นข้างบนเนี่ยมันเป็นชั้นด่านฟ้าละกันเราวางรั้วยาวๆไปเลยนะยาวๆไปแบบนี้เลยวางให้มันรอบๆไปเลยเนาะมีความรู้สึกว่าใช้โหมด Creative สร้างเนี่ยมันจะผุบๆโผล่ๆนะมันจะไม่เหมือนใน Minecraft เนาะใน Minecraft จริงๆในเกม Minecraft เนี่ยมันสร้างง่ายกว่ากันเยอะเลยแหละ
ดีไม่ดีนะกดมืดนะไปโดนบล็อกไมคราฟนะบรรลัยนะบอกเลย
แต่ว่าใน Garry's Mod เนี่ยอาจจะบังคับยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยยังไม่ค่อยชินกับปุ่มมันเท่าไหร่อะเนาะแล้วก็ต่อไปมาถึงขั้นตอนของการสร้างเสาแล้วค่ะเสาสูงๆแบบนี้มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่เลยที่ลุยห่วงไฟนะ
โอ้โหว้าวตกลงมีจริงด้วยเหรอ
มีจริงๆดิ
ว้าเจ๋งจุง
แค่เดินลอดก็พอนะไม่ต้องกระโดด
อาจี
ถ้ากระโดดเดี๋ยวของล้มหมด
นึกว่าจะกระโดดตีลังกาม้วนหน้าแบบน้องเสือนะ
โอ้ยไม่เอาอย่างนั้นไม่มีเสือไม่มีสัตว์เพราะว่าวันนี้เราจะใช้ตัวละครของ The Amazing Digital Circus เนี่ยให้เขามาเดิน survey ในนี้แทนเราทำบันไดต่อขึ้นมานิดหน่อยดีกว่านะจะได้ดูเหมือนกับ Minecraft ยังไงล่ะ
เหมือนจริงด้วยโอ้โหตรงกลางมันวิบากน่าดูเลยนะ
เดี๋ยวจะมีลอดห่วงไฟด้วยนะตรงนี้เราจะวางเป็นปั้นที่ยืนนะคะทั้งสองฝั่งซ้ายกับขวาเนาะแล้วต่อไปก็ถึงขั้นตอนของการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะเราจะใช้เอาเป็นเก้าอี้สีชมพูแบบนี้ละกันก็คล้ายๆกับว่ามีแขกเนี่ยซื้อตั๋วนะคะแล้วก็มานั่งดูโรงละครสัตว์ของเราค่ะเราวางเป็นเก้าอี้สีชมพูกับสีเขียวลงไปเนาะ
อุ้ยน่ารักจุงวางดีๆนะอ้อมอย่าให้มันกระแทกกันนะ
ถ้ากระแทกกันมันจะล้มเป็นโดมิโนเลยนะ
โอ้ยบรรลัยนะบอกเลยเลิกกิจการ
อันนั้นคือไม่สร้างต่อแล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันล้มลุก <laughs> ล้มล้มไม่ลุกอันนี้เราจะวางเป็นตู้กดน้ำอัดลมนะคะไว้หน้าโรงละครสัตว์ของเราเนาะ เออไอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล็งดีๆใครอยากกินขนมหรือว่าน้ำอัดลมเนี่ยมันก็มากดกินได้เลยนะ
อุ้ยกำลังหิว
แล้วก็จะต้องมีนี่เลย เครื่องทำป๊อปคอร์น
โอ้โหของโปรดของทุกคน
เชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบกินป๊อปคอร์นกันนะเนาะอืมป๊อปคอร์นนี่เราถ้าเราวางไว้อย่างนี้มันจะขึ้นระเบิดนะ
เอ้าเฮ้ย
ตกแต่งด้วยตุ๊กตานิดหน่อยนะคะ เอาตุ๊กตาในเรื่องของ The Amazing Digital Circus กันละกัน Pomni กับเจ้ากระต่ายเจ๊แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของกินนะ ของกินเราวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยยกขึ้นนะคะ เพราะว่ามันวางลำบากมากเลยนะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่บอกเลยไม่มีของกินไม่ได้นะงานไม่เดินโอ้ยแล้วน่ามีอะไรกินบ้างอะนะกินทั้งนั้นเลยมีขนมเค้กด้วยเหรอ
มีหลายอย่างอะอยากกินอะไรล่ะ เดี๋ยวจะเสกวางให้หมดเลย
อยากกินหมดทุกอย่างเลย
อยากกินหลายอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ เยอะขนาดนั้นใครจะไปเลี้ยงไหวเนี่ย นี่ต้องมีลำโพงของซีนีมาแมนมาติดไว้ด้วยนะ มันจะต้องมีความเซนเซอร์ราว
ว้าวนี่มันลำโพงของ Titan Cinema Upgrade นี่นะ
ใช่แล้วเรายืมเข้ามาชั่วคราวเพราะว่าเราต้องการให้โรงละครของเราเนี่ยมีเสียงดังกระหึ่ม
แล้วเจ้าของก็จะใช้อะไรทีนี้
<laughs> อืมเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาใช้อย่างอื่นไปก่อนอืมตรงนี้เราจะวางนี่เลย เป็นคล้ายๆบอลพลิกนะคะ หรือว่าบอลหลากสีเนาะ แต่ว่ามันเล็กไปอ่ะ เวลาคนตกลงมาเนี่ยจะได้มาโดนบ่อลูกบอลของเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะ เราจะต้องขยายให้มันใหญ่ค่ะ ขยายร่างให้มันใหญ่ไว้ตรงกลางแบบนี้เนาะ นี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ขยับมาหน่อย ให้เหลือพื้นที่หน่อยนะ
ว้าวเผื่อตกนะ
ใช่เผื่อตกลงไปเนาะ เราจะตกแต่งเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ลอดห่วงไฟค่ะ จะใช้เป็นบล็อก diamond แล้วกันนะคะ แล้วค่อยจุดไฟเนาะ
เฮ้ยเอาจริงดิอ้อมอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
อันนั้นในโลกของโหมดครีเอทีฟไม่มีอันตรายถึงชีวิตนะ มีแต่เมื่อยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยววางให้มันกลมๆนิดนึงละกัน คล้ายๆกับการลอดห่วงไฟอะเนาะ วางแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เหลือตรงกลางนะคะ ให้มันกลวงๆเอาไว้ หลังจากนั้นก็จุดไฟเผาเลย
โอ้โห
โอ้ย
ตายแล้ว
จะเอาไฟแบบไหนอะเอาเป็นไฟธรรมดาก่อนแล้วกันนะ <laughs> ถ้าไฟแบบสีอื่นมันจะเหมือนพลังเวทไปหรือเปล่าไปเราจะจุดไฟให้ท่วมเลยนะคะ
ไม่หมดแล้วอ้อม
เราจะเผาโรงละครของเราหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ใช่
เพียงขอให้ติดเต็นท์เพียง
เราจะแค่ติดห่วงไฟตรงนี้เฉยๆนะ นี่ตอนนี้ไฟติดแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมีตู้เพลงด้วยนะคะ เราจะตั้งตู้เพลงเนี่ยไว้ตรงนี้ ใครอยากฟังเพลงเนี่ยก็มาเออล้ม ก็มาฟังได้เลย อยู่ตรงนี้ค่ะ ตกแต่งกล่องของขวัญนิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนจับฉลากของขวัญเนาะ เดี๋ยวเราจะให้กระต่ายแจ็คของเรานะคะมายืนจับฉลากของขวัญตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกตู้เกมด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วต้องมีตู้เกมด้วยนะ ตู้เกมอาร์เคดเนี่ยชอบมากเลย เดี๋ยวเราจะวางเรียงลำดับไปนะคะ เรียงเรียงไปก่อน มีหลายๆอันก็เรียงหลายอันนะ แต่อย่าให้มันมาล้มชนกันนะ ถ้าชนกันนี่จบข่าว <laughs> โอเค
งานงอกเลยนะ
ตู้เกมน่าจะเยอะพอแล้วล่ะ
อุ้ยน่าเล่นทุกอันเลย
แล้วก็ต่อไปก็ต้องเป็นของกินค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินค่ะโลก
อ้าวเฮ้ยระวังนะอ้อม
ไม่ว่าจะเป็นของหวานขนมเค้กของมันต้องมี
ตอนนี้เก้าอี้จะไม่เหลือนะ
เดี๋ยวนะมันต้องยิงวางดีๆนะ <laughs> แล้วก็ข้างนอกค่ะจะมีเครื่องเล่นสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เครื่องเล่นหมุนๆอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะวางไว้ข้างๆกับโรงละครสัตว์ของเรานะคะ
ยังไงรายได้เสริมลูกค้าต้องชอบนะเฮ้ยไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
หมดกัน
ทำไมมันกระเด็นได้ด้วยอ่ะ อ๋อ มันต้องวางแบบนี้ใช่ไหม วางแบบนี้ก่อน แล้วก็ วางเครื่องเล่นลงไปนะคะ ซึ่งเครื่องเล่นเนี่ยก็คล้ายๆกับเครื่องเล่นหมุนกันแล้วกันเนาะ แต่ไม่เปิดใช้บริการนะ เพราะว่ามันยังไม่มีแอนิเมชันนะเนาะ แล้วก็ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้ขายตั๋วค่ะ เอาเอาล้ม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวพัง
เอา ใจเย็นใจเย็น
น่าเล่นจุงเลยดูดิถ้าพี่เคนนั่งไปมันจะหมุนติ้วๆไปนอกโลกไหม
มันน่าจะหมุนลงน้ำไปเลยพี่เคน ลงแม่น้ำไปเลยนะ อ๋อ เอียงกะเล่เท่ เดี๋ยวเราจะวางไว้ฝั่งนี้นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหาพนักงานขายตั๋วมานะคะ โอเค ตอนนี้เราก็สร้างโรงละครสัตว์ของเรากันเสร็จแล้วค่ะ
เอาว้าวว้าวไหนมาดูซิข้างในมีอะไรบ้าง
ลองเข้าไปดูกันนะ
เฮ้ยนั่นมันคนขายตั๋วนี่นะขอสองที่ครับ
คิงเกอร์ คิงเกอร์เป็นคนขายตั๋วอยู่หน้าโรงละครสัตว์นะคะ
ไม่น่าละน่าคุ้นๆนะ
แล้วก็รากาธารากาธายืนต้อนรับลูกค้าค่ะ คอยเรียกลูกค้าเข้าโรงละครสัตว์เนาะ
อุ้ยตู้กดน้ำก็ม
วันีนี้เลี้ยงฟรีนะน้ำอัดลมอ่ะ นี่เลยซูเบอร์ซูเบอร์เขาคอยยืนคุมเครื่องเล่นอยู่ค่ะ
อุ้ยอยากเล่นนะไปเล่นกันป่ะ
อ่ะมันยังไม่มีไฟฟ้าป่ะพี่เคน
อาจี
เข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่เลย ข้างในข้างในมีตู้เพลง นี่มีตู้เพลงให้เปิดฟังด้วยนะ แล้วก็เจ้ากระต่ายเจ๊กนะคะกำลังยืนคุมจับฉลากกล่องของขวัญอยู่ค่ะ
พี่เคนว่านะจับฉลากได้น้ำยาล้างจานชัวร์เลย
แล้วตรงนี้จะเป็นโซนตู้เกมอาร์เคดของเราเนาะ
อุ้ยขอเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยแล้วก็นี่บอลลูกบอลกระดึงกระดึง
ต่อลูกบอลพลิกเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ยาฮู เอาว่าแต่ว่าอาร์ Pomni หายไปไหนเนี่ยเฮ้ยดูนี่ดิเขาขายป๊อปคอร์นด้วย
มีป๊อปคอร์นให้กินกับขนมหวานด้วยนะ พี่เคน พี่เคนทำไมมีสองคนเป็นคู่แฝดกันเหรอ
เป็นฝาแฝดที่พลัดพรากนะ <laughs> เออว่าแต่ว่า Pomni หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย Pomni นั่นไงพี่เคน Pomni อยู่ข้างบน
เอาเฮ้ย Pomni ไปทำอะไรข้างบน
เขากำลังแสดงกายกรรมลอดห่วงไฟอยู่
เฮ้ยไม่น่ารอดนะ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนนะ Pomni นะ Pomni ตามเรามานะ นี่แค่เดินแบบนี้เองก็รอดแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เป็นการแสดงโชว์ที่ผาดโผนสุดยอดเลย ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็สร้างโรงละครสัตว์ให้กับตัวละคร The Amazing Digital Circus ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย